ทำความรู้จักพีทพามานา ดาวติ๊กต็อกชื่อดัง ขวัญใจโซเชียล อินเนอร์จัดเต็ม เล่นสุดทุกบทบาท เชื่อว่านาทีนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักพีทพามานา ครีเอเตอร์สายคอนเทนต์ชื่อดัง ที่มักจะทำคอนเทนต์ล้อเลียนละคร ที่ใส่อินเนอร์แบบจัดเต็ม เล่นเองทุกบทบาท พร้อมฉากหลังทุ่งนาที่เป็นเอกลักษณ์ทำให้เขานั้นมีผู้ติดตามและมีแฟนคลับเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว พีทพามานา หนุ่มหน้าหนวดมาเท่วัย สามสิบ ปี คอนเทนต์ครีเอเตอร์ TikTok ที่สร้างรอยยิ้ม และเสียงหัวเราะแก่ผู้ชม ผ่านการ cover คลิป lip sync ฮาๆไปจนถึงฉากในละครดัง ที่ได้เสียงตอบรับดีเยี่ยม กับการเล่นเองแสดงเองทุกตัวละคร บวกกับ acting และ inner ที่มาพร้อมกับชุดสีสันจัดจ้าน ที่ออกแบบเองตามที่หาได้ และโดดเด่นโดยการใช้ทุ่งนาจากธรรมชาติเป็นฉากละคร ที่ได้กลายเป็นเอกลักษณ์ประจำตัวไปแล้ว เรียกได้ว่าทำเองทุกตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็น costume จัดฉาก จัดแสง แสดงเอง กำกับเอง ทำเองทุกตำแหน่ง ไม่ง้อกองถ่ายเลยทีเดียว พีทพามานานั้นมีชื่อจริงว่า พีทสุทินโคตถา เขาเกิดและเติบโตในครอบครัวเกษตรกรที่อุบลราชธานี หลังจบม หก ก็เข้ามาเรียนมหาวิทยาลัย พร้อมทำงานเลี้ยงตัวเองไปด้วยที่กรุงเทพ ก่อนก้าวเข้าสู่วงการติ๊กต็อกเกอร์พีทเป็นพนักงานประจำในบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง เขาทำงานอยู่ที่นั่นได้ราวสามปี พอเริ่มอิ่มตัว ก็วางแผนลาออก เพื่อกลับไปดูแลและช่วยครอบครัวทำเกษตรที่บ้านเกิด ซึ่งช่วงนั้นตรงกับสถานการณ์โควิดช่วงแรกพอดี พีทอยากทำเพจใน เฟซบุ๊ก ขึ้นมา เพื่อสื่อสารกับคนข้างนอก ว่าเรากลับมาอยู่ที่บ้านก่อนวัยเกษียณ และไม่ได้ทำงาน ดูซิว่าจะรอดหรือไม่รอด และต้องกลับไปทำงานที่กรุงเทพต่อหรือไม่ พร้อมกับความตั้งใจนำเสนอวิถีบ้านๆ อย่างการปลูกผักกินเองเลี้ยงสัตว์กินเอง ในชื่อเพจว่าพามานาฟาร์เมอร์ ก่อนพบว่าเส้นทางเกษตรกรออร์แกนิกนั้นไม่ง่ายอย่างที่คิด ซึ่งเขานั้นได้รู้จักและสนใจ TikTok ในช่วงที่เริ่มกักตัว ก็ได้เริ่มหันมาทำคอนเทนต์ และคิดว่าคอนเทนต์น่าจะเกิดที่นี่แหละ เพราะเราใช้ชีวิตที่นา เลยขอเปลี่ยนจากพามานาฟาร์เมอร์ เป็นพีทพามานาเลยแล้วกัน และด้วยความคุ้นเคยกับละครมาตั้งแต่เด็ก พอได้เจอกับคอนเทนต์แนวละครที่เป็นไวรัล จึงลองหยิบมา lip sync จากจินตนาการวัยเด็กที่เคยออกไปเล่นกับเพื่อน คลิปล้านวิวแรกคือละครเพลิงบุญ เราว่าคนน่าจะชอบดูแนวนี้ แล้วมันก็เป็นสิ่งที่เราแฮปปี้ที่ได้ทำ เริ่มต้นจากการหาซีนละครก่อน เพื่อให้เห็นว่ามีซีนไหนบ้างที่เรามีจินตนาการร่วม enjoy กับนาง แล้วอยากจะเอานางมาเล่นในเวอร์ชั่นของเรา เช่น ถ้าโมโหขนาดนั้น ทำไมไม่ตีลังกาวะ ถ้าเป็นฉัน ฉันจะตีลังกา พอดูแล้วก็มาคิดต่อว่าจะ create ออกมาแบบไหน เรามีอุปกรณ์ไหม location การแต่งกายของตัวละคร รวมไปถึงการถ่ายทำว่าจะถ่ายได้ไหม ด้วยอุปกรณ์ที่เรามี และต้องยอมรับว่าพีทแสดงคนเดียว สมมติซีนนั้นมีตัวละครทั้งหมด ห้า ตัว ต้องวางแผนก่อนว่าแต่ละตัวจะถ่ายยังไง แต่งตัวยังไง นั่งตรงไหน เดินเข้ามาจากมุมไหน เพราะมุมกล้องควรจะสมจริงให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ถ้าคน create มุมกล้องกับคนถ่ายคนเดียวกันจะง่าย แต่กลายเป็นว่าตากล้องเราเป็นพี่ที่บ้านมาช่วยกันถ่าย เขามีหน้าที่คอยช่วยถือกล้องตามที่เราต้องการอย่างเดียว ส่วนเราเป็นคนคิด การทำงานเลยค่อนข้างซับซ้อน เพราะต้องไปบอกพี่เขาอีกทีว่าอยากได้ประมาณไหน แล้วก็ถ่ายทำ ซึ่งกระบวนการ create เริ่มจากพีทและก็ต้องจบลงที่พีท พอพีทเป็นทั้งคนคิด ถ่ายทำและตัดต่อ เพื่อที่เราจะได้เห็นภาพในหัวตั้งแต่ต้นจนจบ และมีความยากถ้าถามถึงเทคนิคไม่มีอะไรซับซ้อนในเรื่องการ lip sync แค่ฟังบ่อยๆเท่านั้น เราไม่มีบทมาอ่านว่าฉันต้องพูดตามนี้ต้องสะกดคำให้ถูก และไม่ใช่แค่จำ dialogue แต่ต้องจำถึงจังหวะการหายใจ การอ้าปาก การออกเสียงด้วย เราใช้ location เดิมๆ แต่เปลี่ยนไปตามฤดูกาล ช่วงหน้าแล้งเป็นสีเหลืองๆแห้งๆ สีใบไม้ร่วง ช่วงหน้าหนาวเป็นหมอกเย็นๆ ช่วงหน้าฝนเป็นสีเขียว นี่น่าจะเป็นอีกอย่างที่ทำให้คนสนใจ และชอบดูสิ่งที่พีทนำเสนอออกไป ซึ่งแตกต่างจากภาพที่เขาเคยเห็น แต่แน่นอนว่า feedback ไม่ได้มีแค่เสียงหัวเราะ และคำชื่นชมจากคนดู เพราะคอมเมนต์ทางลบก็มีเหมือนกัน ต้องยอมรับว่ามีคนหลายประเภท บางคนเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย บางคนรักเราชมเรา บางคนไม่ได้ชอบก็มี พีทพยายามไม่ให้ตัวเองรู้สึกแย่ ทำความเข้าใจตั้งแต่ตอนแรกว่าทุกอย่างที่เราโพสต์ลงไป ไม่ใช่แค่ follow ที่เห็น แต่คนที่ไม่ได้ติดตามเรา ซึ่งอาจจะไม่ชอบเราอยู่แล้ว ก็มีสิทธิ์ที่เห็นเราเหมือนกัน ดังนั้นก็อาจเป็นช่วงเวลาที่เขาแก้แค้นเราก็ได้ ในตอนที่คุณครูถามถึงความฝันว่าเขาอยากเป็นอะไร พีทก็เริ่มมีคำตอบกับตัวเองว่าอยากเป็นนักร้อง อยากเป็นนักเต้น หลังมีความสุขกับกิจกรรมที่ได้ทำในวัยมัธยม และเมื่อถึงวัยมหาลัยที่ต้องเดินทางมาเรียน ทำงาน และใช้ชีวิตที่กรุงเทพ ความฝันของเขาก็เริ่มแปรเปลี่ยนไป ช่วงนั้นถามว่าความฝันคืออะไร มันคือความมั่นคง เราอยากโตขึ้นมาเลี้ยงดูตัวเองได้ ไม่ต้องพึ่งพาคนอื่น ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใคร รวมไปถึงช่วยจุนเจือครอบครัว ให้พ่อแม่มีชีวิตสบายขึ้นจากเดิมที่เป็นอยู่ และความฝันของพีทไม่ใช่การสร้างอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมในช่วงวัยที่กำลังผลิบาน แต่กลับเป็นความเรียบง่าย และความสงบของชีวิต เราอยากมีความสุขกับชีวิต แต่ชีวิตควรจะเป็นใจที่สบาย อยากตื่นมาแล้วโฟกัสกับเหตุการณ์ตรงหน้า อย่างเท้าที่กำลังเหยียบพื้น และมือที่กำลังจับแปรงสีฟัน ไม่ต้องคิดอะไร slow life ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่น่าจะเป็นความสุขสูงสุดที่พีทตามหา และหวังว่าชีวิตนี้จะได้สัมผัสบ้างสักครั้ง นอกจากจะสนุกสนานไปกับคอนเทนต์ที่พีทได้ลงไปแล้ว ก็อยากให้ทุกคนได้เห็นอีกมุมหนึ่ง ว่าพีทก็เริ่มจากคนธรรมดา ในที่ที่ธรรมดา เริ่มจากจุดที่ตัวเองอยู่ ใช้สิ่งที่ตัวเองมี เป็นในสิ่งที่ตัวเองเป็น รวมถึงสภาพร่างกายด้วย พีทก็อยากสวย พยายามแต่งตัวเป็นผู้หญิง แต่ในขณะเดียวกัน หน้าพีทก็ไม่ให้ พีทมีหนวด และนี่คือสิ่งที่พีทอยากสะท้อนเหมือนกันว่า พีททำในสิ่งที่ตัวเองทำ ได้สร้างความสุขสร้างรอยยิ้มให้กับคนอื่น โดยสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตตัวเองได้ด้วย เราหาคุณค่าในตัวเองได้จากสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว ซึ่งแน่นอนว่าภาพทุ่งนาต้นไม้สีเขียว ห้วยหนองคลองบึงที่เห็นในคลิป รวมถึงองค์ประกอบอื่นๆ ที่เขาได้สร้างขึ้นมา ช่วยสร้างเสียงหัวเราะให้กับคนดูและเยียวยาใจได้ไม่น้อยเลยทีเดียว